สนับสนุนรายการโดย ปริ้นถูกดิจิตอล เริ่มต้นใบละ สอง บาท ล้างอาจรูปจากมือถือ ทำป้ายไวนิล ภาพสวยส่งงานไว สนใจติดต่อ ศูนย์ แปด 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 หนึ่ง เจ็ด ห้า ห้า สี่ ห้า หรือแอดไลน์ผ่าน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอได้เลยค่ะ
คุณกำลังฟัง พาเที่ยวเลี้ยวไปหลอน รับฟังได้ณบัดนี้ ตาสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เนตรได้ยินไหมครับ
เอ๊ะได้ยินแล้วครับ
ครับผม <chuckles>
<laughs> ไม่หลับใช่ไหม
อ๋อไม่ไม่ไม่ครับไม่
เออ ผมนึกอยู่แล้วคุณท้าไม่หลับหรอกอ่านี่ยังเพิ่งจะสี่ทุ่มห้าทุ่มเองไม่น่าหลับอ่าติดภารกิจอะไรป่ะฮะ
อ๋อพอดีเอาของไปแก้บนพี่ม่อนแก้วให้พวกลูกเพจอยู่ครับพอดีไม่
พระเจ้าช่วย
<chuckles>
โอ้โหเออ มีภารกิจนะ เขาแก้บนอะไรกัน
<chuckles>
เขาขออะไรกันอะคุณตะ
เยอะมากพี่เนตรหลายหลายเรื่องครับคือ
เออ หลายประเด็น
คือทุกเรื่องเลยดีกว่าครับ
เขาสมหวังเขาเลยไปแก้บนใช่ไหม
ใช่ครับเขาก็ส่งของกันมามั่งอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลย
เออ โอ้โห
ใช่
เออ โอ้โห ดูสิอ่ะ โอเค เรื่องนี้ก็เรียกว่าว่าพีคแล้ว อยากจะคุยกับคุณตะสักนิดหนึ่ง เพราะว่าผมดูรายการรายการหนึ่ง แล้วก็แบบเอ่อทางไทยรัฐทีวีเนาะ
ครับครับพี่
เออเห็น เห็นคุณตะไปซื้อเตียง แล้วก็เป็นข่าวโด่งดังเลยว่า เตียงเตียงหนึ่งแล้วกัน เออ
ครับ
สุดท้ายแล้วก็มาอยู่ในกำมือของตะของอาถรรพ์ถูกป่ะ
<chuckles> ครับครับพี่เนตร
เออ ที่ไปที่มาของเตียงอันนี้แล้วก็อยู่ดีๆเราไปซื้อได้ยังไงอ่ะ
เออวันที่ซื้อแปลกอยู่ครับเพราะว่าวันนั้นคือผมอะจะหลับอยู่แล้วครับพี่
อืม อืม
คือปิดปิดไฟแล้วแล้วก็กำลังเอนหลังจะนอนอย่างเงี้ยครับ แล้วอยู่ดีๆโทรศัพท์ก็ดังตึ้งตึ้งอย่างเงี้ย
อืม
คือมันเป็นเตือนข้อความมา
ครับ
เราก็ตอนแรกคือปกปกติเป็นคนว่าถ้าเห็นข้อความอย่างเงี้ยก็คือจะไม่จะไม่ลุกขึ้นดูแล้วก็คือจะนอนแล้ววันนั้นไม่รู้เป็นยังไงครับก็เลยแบบลุกขึ้นมาจับโทรศัพท์
อืม อืม
พออ่านข้อความก็เป็นข้อความของเนี่ยของน้องในเพจแล้วก็
อ่า
ข้อความมาบอกว่าพี่เนี่ยผมอยากให้พี่ได้เตียงนี้จังเลย
เออ
ก็ ก็ก็ส่งรูปที่แคปมาใช่ไหมครับแล้ว
อ๋อ
สักพักหนึ่งอะพี่อีกคนหนึ่งก็ส่งมาส่งกันมาแบบเยอะมากครับ
อืม
ผมก็เลยเปิดเข้าไปดู
อืม
ปรากฏว่าใต้โพสต์อะคือชื่อผมอะ <chuckles> เต็มไปหมดเลย
อ๋อ คือเตียงนี้ต้องของของตะแหละเออพูดง่ายๆถูกไหม
ใช่ใช่ผมก็เลย ใช่ ผมก็เลย เออ ได้ ๆ ครับ เดี๋ยวลองโทรถามดีกว่า ถ้าอย่างงั้นก็ก็ลองโทรเบอร์
เออ เออเออ
น้องที่เขา เขาขายอะครับ
เออ
ก็ เขารับ รับเสร็จเขาก็แบบเหมือน "เดี๋ยวนะพี่เดี๋ยวโทรกลับ เพราะว่าแบตจะหมดแล้วเหลือขีดเดียวอยู่ข้างนอก"
อืม
อะไรเงี้ย จะถึงบ้านแล้ว
อืม อืม
ตอนนั้นก็คิดว่าคงไม่ได้แล้วแหละ เพราะว่าใต้โพสต์คือคนเยอะมาก แล้วก็มีคนที่แบบอยากได้เต็มเลย
อ่า
อา แล้วก็ตั้งใจว่า เออ เดี๋ยวนอนแล้ว ก็กำลังจะเอนตัวนอน กำลังสะลึมสะลือครับพี่เนตร เห็นแบบมีคนคนหนึ่งอะ เขา เขายืน ยืนอยู่ รูปร่างแบบเนี้ย อายุประมาณเท่าเนี้ย
อ๋อ
หน้าตาประมาณเนี้ย
ผู้หญิงผู้ชาย
ผม เอางี้ในฝันน่ะ เห็นไม่ชัดว่าผู้หญิงหรือผู้ชาย
เออ
แต่ผมเดาว่าเป็นผู้ชาย
เออ
อ่า อายุประมาณสัก สี่สิบ อะไรประมาณเนี้ยแล้วก็ขาว
ครับ
ๆ ท้วม ๆ หน่อย สะดุ้งตื่นเสร็จน้องก็โทรมาพอดี ก็เลยคุยกันปุ๊บ เรื่องราคา เรื่องว่าขายไปหรือยัง อะไรเงี้ย น้องบอกยังไม่ได้ขายค่ะ
อืม
แต่ว่าตอนเนี้ยคือมีคนเขาให้ราคาเท่านี้นะคะ อะไรเงี้ย แต่ว่าหนูอะยังไม่ได้ขาย หนูคงขาย อะไรประมาณเนี้ย ผมก็เลยบอกว่า อา ครับ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมซื้อแล้วกัน
อืม
ไม่รู้ว่าน้องจะขายเท่าไร อะไรประมาณเนี้ย ก็คุยเรื่องราคาจบ น้องก็บอกว่างั้นเดี๋ยวพี่ฟังหนูเล่าประวัติก่อนนะคะ
อืม
ผมก็เลยบอกน้องเขาว่า อืม คือตอนนั้นมันดึกแล้วครับ
อืม
ผมก็เลยรู้สึกว่าเออ
อ๋อไปซื้อคืนนั้นเลย
คืนนั้นเลยครับ
เฮ้ย
ผมก็ <chuckles> ผมก็เลยบอกไม่เป็นไรครับ เดี๋ยว เออ เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันเรื่องประวัติ เดี๋ยวผมให้ เดี๋ยวให้เพื่อนผมเข้าไปดูอีกทีหนึ่ง แต่ว่าผมถามน้องหน่อย เตียงเนี้ย มันมีเกี่ยวข้องอะไรกับคนรูปร่างแบบเนี้ย
เออ
หน้าตาประมาณเนี้ย อายุประมาณนี้ไหม น้องก็บอกว่า "เขาไปหาพี่เหรอคะ?" บอก "ทำไมอะครับ?" ที่พี่บอกอะ คือคนที่เสียชีวิต นอนเสียชีวิตอยู่บนเตียงไง
โอ้ย
ผมก็ตกใจว่า อ้าว
เฮ้ย
ไอ้ที่ฝันเมื่อกี้คือ
เขามา
มันไม่มันไม่ มัน ใช่ แต่มันไม่เชิงฝันนะพี่ เพราะผมยังไม่นอนอะ คือแบบแค่ปิดไฟแล้วก็เหมือนจะเคลิ้ม
อืมอืม
ๆ หลับ อะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
ผมก็เลยบอกว่า โอเค งั้นเดี๋ยว พรุ่งนี้เช้าอะ ผมให้ ให้เพื่อนผมไปเอาแล้วกัน
อ่า
เพราะว่ามันใกล้กับเพื่อนผม
ครับ
พอเช้าผมก็เลยแบบ อะ เพื่อนผมก็เลยวิ่งไปดูให้
อืม
พอวิ่งไปดูให้ปุ๊บ ก็เลยบอกเพื่อนว่า เดี๋ยวเข้าไปอะ รบกวนหน่อย ก็ เห็นอะไร เจออะไร สัมผัสอะไรได้ก็ ก็ลอง ลองบอกหน่อยแล้วกัน
อืมอืม
อะไรเงี้ย เพื่อนผมเข้าไปรอบเช้า แต่ว่าน้องเขายังไม่ให้เอาเตียงออกมานะ เพราะว่าจะมีรายการมาถ่าย
เออ
ก็เลยบอก อา ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยเข้าไปอีกรอบก็ได้ เพื่อนผมก็เลยออกมา ก็เลยถามว่า "เป็นไงมั่ง เห็นอะไรเปล่า สัมผัสอะไรได้ไหม?" เพื่อนผมคนเนี้ยเขาก็จะคล้าย ๆ ผมเนี่ยแหละ
อ่า
เอ่อ แต่เขาจะมีเซนส์สามารถสัมผัสอะไรได้ เพราะว่าเขาเรียนทาง ทางเต๋าอะ
ครับ
มา ก็เลยบอกว่า เนี่ยเห็นอย่างงี้นะ ๆ ก็เลยถามว่า "เออ ถ้าอย่างงั้นเอาอย่างงี้แล้วกัน เดี๋ยวขากลับไปที่บ้านน่ะ ที่บ้านเขาอะ เอาฮู้ไปแผ่นหนึ่งแล้วกัน
อืม
แล้วก็เพื่อความสบายใจของเจ้าของบ้านน่ะ ถ้ามีอะไรอยู่ที่นั่นน่ะทั้งหมดอะ ก็เรียกมาใส่ไว้ที่หัวเตียงแล้วกัน แล้วก็เอายันต์แปะไว้
อืม
แล้วก็ยกมาให้ผมแล้วกัน
อ่า
พอเขาไปถึงบ้านปุ๊บ เขาก็ทำพิธีเชิญวิญญาณ แล้วก็เอามาใส่ไว้ในหัวเตียง คือเชิญวิญญาณทั้งบ้านเลยนะ คือทั้งบ้านมีวิญญาณกี่ดวงก็แล้วแต่ ให้มาสถิตที่หัวเตียง แล้วเขาก็เอาฮูแปะไว้
อืมอ๋อฮูอันนั้นคือเราแปะเอง
เพราะฮูเก่าเขาดึงทิ้งแล้วครับ
อ๋อ
ดึงทิ้งไปแล้ว คือเอาออกไปแล้วครับ ก็เลยแบบ เออ ก็เลยบอกเพื่อนว่า เออ เอาหูใหม่แปะไว้ให้หน่อย อะไรอย่างเงี้ยครับ เอาหูใหม่ไปแปะไว้ แล้วก็ขนเตียงกลับมา
อืม
ก็ พอตอนหลังสอบถามน้องเจ้าของบ้านว่า "ยังเจออะไรไหม ยังเห็นอะไรไหม ยังสัมผัสอะไรได้ไหม?" น้องบอก "ไม่มีแล้วพี่ เงียบมาก"
อืม
ก็เลยคิดว่า อา สงสัยมาอยู่ที่หัวเตียงหมดแล้วแหละ ไม่เป็นไร ก็ตอนนั้นคือเราฝากเตียงที่เพื่อนไว้ก่อน เพราะว่าเรายังเคลียร์ที่ที่อัมพวาไม่เสร็จ
ครับ
ก็เลยบอกเดี๋ยว เดี๋ยวฝากไว้สัก สอง วันแล้วกัน เดี๋ยวสักวันศุกร์เนี่ย เดี๋ยวให้ขนส่งเอกชนอะวิ่งไปรับ
อืม
พอถึงวันศุกร์ เราก็ส่งขนส่งเอกชนไปรับ ปรากฏว่าก่อนที่เตียงอะจะออกจากบ้านน่ะ คนขับเขาก็สตาร์ตรถ รถไม่ติด
อืม
สตาร์ตยังไงก็ไปไม่ได้
อืม
ก็เลยบอกเพื่อนว่า เฮ้ย เพื่อนก็โทรมาว่า "เนี่ย เฮ้ย รถเสีย น่าจะเกี่ยวกับอะไรที่อยู่ในเตียงอะ" คุยกันอย่างงี้ ก็เลยว่า อา ไม่เป็นไร เอางี้แล้วกัน เดี๋ยวช่วยหน่อย บอกไอ้ที่อยู่ในเตียงน่ะ บอกว่า เดี๋ยวจะพามาเที่ยวอัมพวา
อืม
เดี๋ยวจะพามาเที่ยวอัมพวา จะได้พักผ่อนบ้าง นี่ไม่เคยมาอัมพวาเลยใช่ไหม อะไรเงี้ย
ครับ
เออ ก็มาบอกตามนั้น พอบอกตามนั้นปุ๊บ ก็เลยให้คนขับรถสตาร์ตที ทีนี้ติดสบายเลยครับ
เอา
ก็วิ่งมาส่งผมที่ เอ่อ กรุงเทพ
เออ
ที่ทำงานผม เราก็ต้องขนลง ใช่ไหมครับ
อืม
ซึ่งคนขับเขาก็ช่วยกับผมเนี่ยขนลง ตอนแรกผมก็ตั้งใจว่า เฮ้ย เดี๋ยวเอาไว้ข้างในที่ทำงานก่อนแล้วกัน แล้วเดี๋ยวเย็น ๆ เราค่อยขนใส่รถ อะไรเงี้ย จะได้ไม่ต้องไปใส่รถเลย มันจะหนักรถ อะไรเงี้ย
อืมอืม
ปรากฏว่าขณะขนเตียงครับ ตอนยกหัวเตียงมา ซึ่งเป็นชิ้นแรกที่ผมจับเลย ก็ กลิ่นธูปครับ
อืม
โอ้โฮ ลอยคลุ้งแบบ
อืม
กลิ่นเหม็นแบบเป็นกลิ่นธูปอะ คลุ้งเลย ก็เลยบอกว่า เฮ้ย ไม่น่าจะเอาเข้าบริษัทแล้ว คือเดี๋ยวกลัวว่ามันจะ
เออจะมีอะไรอะ
กลิ่นมันจะฉุน
เออ
อา แล้วกลัวมันจะฉุน ใช่ไหมผมก็เลย
จะกลัวกันไปใหญ่
อา ใช่ ผมก็เลยบอก เออ ไม่เป็นไร ถ้างั้นใส่รถเลยดีกว่า จะได้จบ เราก็เปิดรถเอาใส่รถ บรรจุรถเรียบร้อย
อืม
กำลังจะปิดประตู ไอ้กลิ่นธูปที่เราได้กลิ่นอะ มันหาย
อืม
พอกำลังแบบจะดึงประตูหลังมาปิด กลิ่นมันกลับมาอีกรอบหนึ่งตีจมูก
อืม
เออ เหมือน ตั้งใจอะ แบบให้เราแบบได้กลิ่นชัดเจนว่าแบบ
อืม
ฉันอยู่ในนี้นะ อะไรประมาณเนี้ย
ครับ
แล้วแบบพอปิดประตูรถก็โอเค เก็บเรียบร้อย เราก็ทำงานของเราปกติ พอตอนเย็นครับ สำนักข่าวสำนักข่าวหนึ่งเขาก็
อา
มารอทำข่าวข้างล่าง
อืม ๆ
แล้วก็จะขอเราอะตามไปถ่ายที่ที่เราจะเอาเตียงไปเก็บด้วย อะไรเงี้ยแล้วก็จะลองไปนอนด้วย
เออ
เราก็เลยบอกว่า "ได้ครับ ไม่เป็นไร" คือเขามาดักข้างล่างบริษัทเลย
อา
เราก็บอก "อา ไป ไปก็ไป" ก็ แต่เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาอะจะ จะให้แบบช่างกล้องเขาอะ พอถึงที่ที่หนึ่งที่แบบใกล้ ๆ ที่จะถึงจุดหมายปลายทางเราอะ เขาจะให้ช่างกล้องอะขึ้นมาบนรถกับเรา
อืม
เพื่อที่จะมาเก็บภาพ อะไรเงี้ยครับ
อืม
เขาก็ ก็ขับกันไป แล้วก็บอกเขาว่า อา ถ้าถึงตรงไหนที่เขาอยากให้เราไปรอรับช่างกล้องอะ ให้เขาก็ส่งโลเคชันมา
อืม
เขาก็ส่งโลเคชันมาให้เรา ซึ่งมันเป็นโลเคชันที่แบบว่าไม่ไกลจาก จากบ้านเราเท่าไร
ครับ
ก็โอเค ไม่มีอะไร เราก็ปกติ ก็ขับรถเข้ามาในถนนเส้นนั้น ตอนนั้นมืดแล้วนะครับเกือบ
อืม ๆ
ทุ่มครึ่ง เกือบ สองทุ่ม แล้ว
อืม
ก็ขับเข้ามา ขับตาม จี พี เอส มาเรื่อย ๆ ปรากฏว่า จุดหมายปลายทางครับที่ผมขับเข้าไปอะ มันไปสุดที่ วัดวัดหนึ่ง พอขับไปปุ๊บมันเป็นทางตัน เป็นถนน แล้วก็ไปสุดถนนเป็นสะพาน ไอ้สะพานตรงนั้นน่ะ คือรถยนต์วิ่งไม่ได้ด้วย
อืม
แล้วก็เป็นทางตันด้วย ผมก็เลยแบบ มองไปมองมา อย่างเงี้ย ปรากฏว่าขวามือครับ ขวามือของไอ้สะพานน่ะ
อืม
เขากำลังจัดงานศพกันอยู่เลย ดนตรีระนาดระเนิดเล่นกัน
อ๋อ
โอ้โฮ ขนลุกพี่เนตร
เออ
ก็เลยโทรกลับไปถาม พี่ครับ พี่แชร์โลเคชันให้ผมอะ ใช่ในวัดไหมครับ? เขาบอกไม่ใช่นะ เป็นร้านอาหารร้านหนึ่ง พี่ไม่ใช่ร้านอาหารแน่นอน ผมอะอยู่ในวัดตอนเนี้ยครับ แล้วขวามือผมเป็นงานศพด้วย
เออ
ซึ่ง ไอ้เราก็แบบ ตกใจนิด ๆ เพราะว่าไอ้ตอนที่เราขับมาแล้วแบบก่อนจะมาถึงที่เนี่ย มันก็มีกลิ่นธูปเหมือนกัน
อืมอืม
ก็เลยบอกเอางี้พี่ เดี๋ยวเอาใหม่ พี่แชร์ location ใหม่ เปลี่ยนแอปมาให้ผมแล้วกัน เอาอีกแอปหนึ่ง เดี๋ยวพี่แชร์มาใหม่แล้วกัน เขาก็แชร์มาให้ผมใหม่ ผมก็ขับรถออกนอกวัดเหมือนตาม location ไปอีกรอบหนึ่ง ทีนี้ครับ มันไปอยู่กลางสวนเลย
อืม
มืด ตึ๊บเลยอะ แบบถ้าไม่มีไฟรถคือมองอะไรไม่เห็นเลยอะ แล้วมันก็เลี้ยวเข้าไปในซอยเล็ก ๆ ซอยหนึ่ง ซึ่งตอนนั้นคือแบบ มันไม่ใช่ทางหลวงแล้วอะ มันเป็นทางชนบทเลยอะ เราก็เลย เออ เดี๋ยวเรา เพื่อความชัดเจนเนาะ เราก็ลงไปสำรวจพื้นที่ว่าตอนเนี้ยคือเราอยู่ตรงไหน แล้วเราจะต้องไปตรงไหน เพราะว่าเราปกติแล้วเราจะชำนาญทางเส้นนี้อยู่แล้วไง คือไม่มีทางหลง
เออ
ก็เลยแบบดู จี พี เอส อีกทีเพื่อความมั่นใจว่าเรามาถูกตามหมุดที่ปัก มันก็ถูก ก็เลยลงมาจากรถ
อืม
พอเราก็โทรหา เอ่อ ตอนนั้นน่ะที่ลงเพราะว่าในรถมันอยู่ดี ๆ สัญญาณโทรศัพท์มันไม่มี เราก็เลยลงมา ก็โทรหา เอ่อ พี่คนที่แชร์ location ให้เรา
อืมอืม
ปรากฏว่า เขาบอกถูกแล้วนะเนี่ย ผมก็แคปส่ง location ที่เขาส่งให้ผมอะส่งคืนไปบอกเนี่ยผมก็อยู่ตรงเนี้ย ตรงหมุดเลย ตรงเป๊ะ ๆ เลยพี่
อืม
แต่ไม่เจอร้านอาหารสักร้าน แต่มันมืดตื้อเลย แล้วมันเป็นสวนแบบสวนเลยอะ พี่บอก เฮ้ย ไม่มั้ง พี่ก็มาตามหมุดก็มาถึงนะ อะไรเงี้ย ก็บอก งั้นไม่เป็นไร ผมก็เลยแบบเปิดรถ กำลังจะเข้ารถกลับเข้าไป ซ้ายมืออะ ที่เป็นเบาะข้าง ๆ คนขับ เป็นผมคนเนี่ยมีหัวอะ
โอ้ย
คือเรามองเข้าไปในรถมันจะเห็นพอเวลาเราเปิดปุ๊บไฟรถติดปุ๊บเนี่ยมันเห็นแวบหนึ่งเลยเป็นหัวคนแบบอยู่ข้างเบาะ
เออ อืม
ก็เลย เอาละ ไม่ได้ ไม่ได้มาคนเดียวแล้วผม อะไร เงี้ย แต่ว่าด้วยความที่เป็นคนไม่กลัวเท่าไร
อืม
ก็เลยแบบ เออ ไม่เป็นไร ก็มาเป็นเพื่อนแล้วกัน ก็เลยแบบพูดในใจบอก นั่งเป็นเพื่อนผมไปแล้วกัน ผมหาทางไม่เจอ ก็เลยเข้ารถปุ๊บปิด ทีนี้ ด้วยความที่ไม่อยากหลงแล้วครับ เราก็ยกมือขึ้นบอกครูบาอาจารย์ เราบอกว่า เปิดทางให้เราหน่อย
อืม
ผมอยากรีบ ๆ เคลียร์แล้วก็กลับบ้าน
ครับ
ก็เอาอีกรอบหนึ่ง ทีนี้ก็ขับตามหมุดเดิมออกมาปุ๊บ แล้วก็ให้เขาแชร์มาใหม่ เราก็ขับตามหมุดอีกทีหนึ่ง ทั้ง ๆ ที่หมุดที่ปักทั้ง สาม ครั้งอะ มันเป็นที่ที่เดียวกันครับ แต่ครั้งที่ สาม เนี่ย เราไปถึงที่หมาย
อืม
ก็เป็นร้านอาหารร้านหนึ่ง
อ๋อ
อ่า พอถึงเสร็จปุ๊บ เขาก็ มูฟเอาช่างกล้องเขาอะ เพื่อที่จะเอาช่างกล้องเขาเข้ามาในรถเรา
ครับ
พอช่างกล้องเขาเดินมาถึงรถ เขาก็ไม่กล้าเปิดประตูเข้ามา เหมือนเขาหยุด แล้วก็มองส่องกระจกอีกฝั่งหนึ่งอะครับ เราก็เลยแบบเปิดประตูข้างเรา แล้วก็ลงไปถามเขา "เนี่ย ทำไมไม่ขึ้นอะครับ?" แล้วผมจะนั่งตรงไหนอะพี่เนี่ย พี่เขานั่งอยู่เบาะหน้ากับพี่เนี่ย ก็เลยบอกว่า "ไม่ใช่
อืม
คือมัน เราก็เห็นกันอยู่แล้ว ผมมาคนเดียว" คือผมก็อธิบายให้เขาฟังว่า
เออ
"พี่ก็เห็นผมอยู่แล้วตั้งแต่แรกที่ขึ้นรถว่า
เออ
ผมอะขับรถมาคนเดียว จะมีใครมาได้ยังไง"
อืม
เขาบอก "ก็นี่ไงพี่" แล้วเขาก็ทำหน้างง ๆ ว่า เออ
หายไป
ไม่มี ใช่ ไม่มีใครเลยครับ เป็นเบาะเปล่า ๆ
ที่เขาไม่ขึ้นเพราะว่าเขาเห็นมีคนนั่งมาด้วย
เขา ใช่
อ๋อ
เออ เขาก็เลยบอก เฮ้ย ก็ อ พอเห็นไม่มีอะไร ผมก็เลยบอกขึ้นมา ก็ขึ้นมาเสร็จ
เออ
ก็ขับรถไป ระหว่างทางก็เลยถามว่า "พี่มีเซนส์อะไรเปล่าครับ หรือว่าเคยเจออะไรหรือเปล่า?" เงี้ย ก็ถามตัวช่างกล้องเขา เขาบอกอ๋อ
อ้าว
เขา ตัวเขาอะมีเซนส์ เขาก็เห็นพวกนี้ได้เหมือนกัน
อืม
ก็เลยบอก งั้นพี่เห็นอะไรตอนขึ้นมา เขาบอกว่าเขาเห็นมีคนนั่งอยู่จริง ๆ เขาไม่ได้พูดเล่น ก็ เออ โอเค ก็ผ่านไป ก็ขับรถกันมาถึงที่หมาย เอ่อ ปุ๊บ แล้วเราก็เอาเตียงลง ตอนนั้นคือ
อืม
ด้วยที่แบบที่บ้านอะ ที่มัน ในห้องเก็บของพวกเนี้ยของผมอะมันแน่นไง ก็เลยต้องเอาเตียงอะไปไว้ที่กลางสวน ก็เลยขับรถอะเอาเตียงไปไว้ที่กลางสวนกัน
อืม อืม
เอ่อ พอเอาเตียงไปไว้กลางสวน เขาก็ต่อเตียงอะไรเสร็จปุ๊บ แล้วก็ลองนอนทดสอบกัน เงี้ยครับ เขาบอกว่าในขณะที่นอนอยู่อะ เขา ส รู้สึกได้ว่า ถ้าเขาไม่หลอกตัวเองนะ เขาบอกเขารู้สึกได้ว่า เหมือนมีลมเย็น ๆ อะ เหมือนมีคนมาเป่าข้างหูซ้ายเขาอะ
อืมอืม
แล้วเขาก็สะดุ้งตื่นขึ้นมา คือเขาก็ไม่ได้หลับหรอก แต่แบบนอนเพลิน
ครับ
ๆ อย่างเงี้ย แล้วเหมือนอาการว่าแบบมีคนมาหายใจใส่หูซ้ายอะ
เออ
แล้วเขาก็สะดุ้งตื่นขึ้นมา แต่สิ่งอื่น ๆ นี่คือเขาสัมผัสอะไรไม่ได้
อืม
วันนั้นเราก็จบเรื่องเตียงนี้ไปครับ
ครับ
จน เอ่อ วันหนึ่งผมก็มีโอกาสที่ต้องไปเล่าในรายการ
อืม
อ่า รายการหลักของผม
ครับ
อา ประมาณนั้น ก็เลยตัดสินใจว่า อะ เดี๋ยวผมอะจะ นอนที่ เตียงเตียงนี้เลยดีกว่า
เฮ้ย
จะได้รู้ไปเลยว่ามีหรือไม่มี
เฮ้ย
วันนั้นผมก็เลยไปตั้งแต่ทุ่มหนึ่ง เอ๊ย ตั้งแต่ หกโมง หกโมง หกโมงครึ่ง อะไรเงี้ย ก็ไปนั่งไลฟ์ตรงในเตียงเลย ที่เตียงเลย
เออ
ไลฟ์เสร็จปุ๊บ ทุ่มหนึ่งก็เลยแบบ อา มันมืดหมดแล้ว กลางสวนนะครับคนเดียว
เออ เห็น ผม ผมดูรายการอยู่
ครับ มันก็ไม่มีใครไง
เออ ที่เอาเตียงไปไว้อะ อืม ๆ
ใช่ มันก็ไม่มีใคร ก็แบบเงียบกริบ ตอนแรกก็ตะ กะว่าจะตั้งกล้องหน่อย อะไรเงี้ย ก็ พอสักทุ่ม สองทุ่ม ผมก็ไลฟ์ อะ ไลฟ์สดครั้งที่ สอง ให้ดูว่า เออ เนี่ย ตอนเนี้ยมัน มันมืดหมดแล้วนะ
อืม
ขณะที่กำลังไลฟ์ครับ เราก็พูดว่า เออ เดี๋ยวมีอะไรก็เข้ามาเลยแล้วกัน เราก็จะนอนอยู่ตรงนี้แหละ อะไรเงี้ย หมาเริ่มหอนครับ
อืม
หอนในไลฟ์เลยนะ ชัดเจนมาก ค่อย ๆ หอนไล่จากไกล ๆ อะ เข้ามาเรื่อย ๆ เรื่อย ๆ เรื่อย ๆ จนชัดแจ๋วเลยครับ แล้วก็เงียบ พอนอนปุ๊บเนี่ย มันก็เหมือนมีเงาแวบไปแวบมาอยู่ข้าง ๆ เตียง แล้วก็เหมือนมี ตอนนั้นน่ะก็ ไม่ได้สนใจอะไรนะ แต่มันเหมือนมีเสียงอะ
อืม อืม
มีเสียงอยู่รอบ ๆ เตียงในขณะที่นอนระหว่างช่วง สองทุ่ม อะ จนถึงเที่ยงคืน มันมีเสียงอยู่ตลอดเวลา
อืม
เหมือนเราไม่ได้นอนอยู่คนเดียวอะครับ
ครับ
เหมือนมีคนน่ะเดินรอบเตียง ใส่รองเท้าช้างดาวอะ
โอ้ รู้เลย คือมันจะเสียงแบบ ปะปับ
แปะ
ปับ แปะ แปะ แปะมัน
อา
เออ
เหมือนเดินแล้วส้นมันดีดอะ <chuckles>
เออ ๆ ๆ ๆ
เสียงอย่างงั้นน่ะ ก็เลย ไม่ได้ใส่ใจอะไร ก็โอเค เดี๋ยวก็นอน แล้วเดี๋ยวสักเที่ยงคืนอะ เราตั้งใจว่าเราจะลุกขึ้นมาแบบไลฟ์อีกรอบหนึ่ง
อืม
อยู่ดี ๆ โทรศัพท์ผมเปิดไม่ติด
เฮ้ย ตอนนั้น
ผม
คุณต๊ะไปกับใคร?
ไปคนเดียวครับ
เฮ้ย
คนเดียวเลยคือไม่มีใครอยู่ด้วยเลย
มัน ว่า มันน่ากลัวมากนะ
ใช่แต่ แต่เดิม
เออ
คือแต่เดิมอะต
กลางสวน
แต่เดิมที่เขามาอะ มัน ที่สวนมันมีไฟครับ ไอ้ บ้านหลังเนี้ยมันมีไฟ
เป็น
แต่ว่าตอนหลังอะเรา เราไปตัดมัน เพราะว่าเรากลัวว่า เฮ้ย เดี๋ยวใครจะเข้ามานอนเข้ามา
อา
อะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยตัดไฟออก
อา
ก็ไฟใช้ไม่ได้ ก็เหลือแค่เทียน
เออ
เทียนก็ตอนนั้นเที่ยงคืน
โอ้โฮ
คือเทียนหมดแล้วอะ เราก็เลยตัดสินใจว่า อา ไม่เป็นไร เรามีไฟฉายเหลืออยู่อันหนึ่ง เราก็เลย นอนแล้วกัน นอนตั้งแต่ที่
อืม
ในเมื่อโทรศัพท์ก็เปิดไม่ติด ไลฟ์ไม่ได้แล้ว
อืม
แล้วคิดว่าตอนนั้นนะครับ ในใจคิดเลย วันนี้ไม่ได้ไปเล่าแน่นอน เพราะว่าคงไม่มีใครติดต่อเราได้
อืมๆเออ
เพราะโทรศัพท์เราเปิดไม่ได้แล้ว แต่ก็ตัดใจว่า เอาวะ ไหน ๆ ก็พิสูจน์แล้ว ก็เอานอนให้มันถึงตามที่เราตั้งใจไว้ ตอนแรกตั้งใจไว้ว่าตี สาม ก็โอเค ก็นอนตั้งแต่เที่ยงคืน พอหลับไปได้สักพัก เสียงเคาะครับดังขึ้นมา
อืม
สวนขึ้นมาจากใต้เตียงอะเหมือนคนเอามืออะเคาะ
อืม
เคาะพื้นใต้เตียงอะ
ครับ
ตึก ๆ ๆ ๆ สัม รู้สึกได้ เพราะว่ามันสั่น
เออ
ด้วยความที่ ด้วยความต๊ะของเราอะ เราก็ลงมา ลุกขึ้นมา แล้วก็เปิดแผ่นเตียง เปิด เปิดเสื่อ เปิดแผ่นเตียงออกมา เข้าใจว่าคงเป็นสัตว์จิ้งจก หรืออะไรสักอย่างตุ๊กแกตัวใหญ่
เออ
ๆ แล้วแบบมันเอาหางฟาดเตียง
เออ
อะไรเงี้ย เข้าใจอย่างงั้นเลย
อืม ๆ
เราก็รื้อแผ่นเตียงมา โล่งเลย ไม่มีอะไรเลย
อืม
ก็เลย อา น่าจะใช่ คิดในใจว่าอืม
อืม
จะได้เห็นบ้างแล้ว ก็นอน นอนอีกรอบหนึ่ง รอบ สอง อะ ทีนี้เป็นอา อาการฟีลแบบมีคนทำเข่าคู่อะ
อืม
แล้วก็ดุนหลัง
เออ
เพราะว่าพื้นเตียงมันไม่ได้เป็นไม้แบบไม้ไม้หนัก
เหมือนคนชันเข่าขึ้นมาแล้วก็
ใช่
มาแทงที่หลังเรา
ใช่ ดุนหลังแบบ
โอ้ย
สะดุ้งเลย คือเพราะว่ากำลังจะหลับเคลิ้ม ๆ อะครับ อาการคือรู้สึกได้ว่ามันเป็นเหมือนเข่า สอง ข้างอะ
โอ้โห
ดุนหลังเราขึ้นมา อย่างเงี้ย เราอะ อา ชัด ทีนี้พออันนี้ความรู้สึกนี้มันชัดเจนครับ
เออ
เราก็เลยรู้สึก อา มาแล้ว เหมือนเดิม เปิดไอ้แผ่นมาอีกฝั่งหนึ่ง โล่งไม่มีอะไรเหมือนเดิม
อืม
ก็เลยแบบ เออ เอาวะ คืนนี้คงจะได้รู้สึกอะไรบ้างแหละ คงเห็นอะไรชัดเจนบ้างแหละอะไรเงี้ย
อืมอืม
ทีนี้ในระหว่างตอนนั้นถึงตอน เอ่อ ตี สาม เนี่ย มันก็
อืม
มีนั่นมีนี่ตลอด คือแบบได้ยินมั่ง ได้ยินเสียง มีเหมือน แต่มีเด็ดอยู่อันหนึ่ง คือ เตียงเราตั้งไว้อะ มันตรงกับหน้าประตูพอดี
อืม
แล้วหน้าประตูมีผ้าม่านอันหนึ่งครับ ปรากฏว่าที่ปลายเตียงอะ ขณะที่เรากำลังจะนอนหลับเลยอะ มันอยู่ในภวังค์นิดหนึ่งอะครับ เห็นเหมือนมีแบบคนแก่ ๆ นุ่งแบบกางเกงแบบกางเกงจีนอะ
อืม
ใส่เสื้อขาวด้วยนะ
ครับ
กำลังแบบชะโงกหน้ามา อย่างเงี้ยครับ เห็นชัดด้วยนะ
อ๋อ
เราก็เลยแบบลุกขึ้นมา ก็หายไป
อืม
แล้วแบบ พอสักเดี๋ยวเดียวอะครับ โทรศัพท์อยู่ดี ๆ ก็ดังขึ้นมา
อ่า
เป็นน้องใน เอ่อ แอดมินน่ะโทรมาพอดี
ครับ อ่า
นั่นแหละครับ
แล้วแล้วได้เล่าเรื่องไหม
ก็ เล่าครับ ก็เล่า แต่แปลกคว
โอ้ตรงนั้นเลย
ใช่ แต่ความแปลกใจคือ โทรศัพท์ระหว่าง ระหว่าง ระยะเวลาที่มันผ่านมาเนี่ย โทรศัพท์เรามันเปิดไม่ได้
อืม
แล้วอยู่ดี ๆ น้องโทรเข้ามาได้ยังไง อะไรเงี้ย เหมือนโทรมาปลุกเราอะครับ
อืม
ในขณะที่เรากำลังหลับเลยอะ
อืม อืม
ก็เลยแบบ โอ๊ย อืม คงอยากให้เราเล่าอะ
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
ก็เลยได้ไปเล่า
ครับ
ทุกวันนี้เตียงก็ยังถูกวางไว้กลางสวน
และ และแล้วเล่าเรื่องนี้ไหม
แต่ เล่าครับ ได้เล่าแล้ว
อ๋อเออโอ้โหเหมือนเขาสื่อสารอยากจะให้เล่านะแล้วทีนี้ผมถามอีกนิดนึงคุณตะแล้วเราได้รู้ที่ไปที่มาของเตียงไหมว่า
ก็
ประวัติประวัติเออ
แต่เดิมอะครับ เตียงเตียงเนี้ยมัน มันมีเฟอร์ที่เป็นเฟอร์ชุดอะ
ครับ
ติดมากับบ้านที่น้องเขาซื้อครับ ก็คือจะมีเตียงหลังหนึ่ง มีตู้ สอง หลัง ของชุดเนี้ยเป็นชุดที่มากับที่น้องเขาซื้อบ้านเลย
อืมเข้าใจแล้ว
อา แต่ว่า มันถูกวางไว้ชั้น สอง ของบ้านครับ
อืม
เสร็จแล้วเนี่ย ตัวน้องเขาเนี่ยก็ เรียกได้ว่าอยู่ชั้น หนึ่ง แล้วตัวชั้น สอง ในห้องห้องเนี้ย ห้องที่เก็บของเนี่ย เขาไม่ค่อยได้นอน เพราะว่าเขาก็จะมี มีอีกห้องหนึ่งที่เป็นห้องใหญ่กว่า ก็จะนอนห้องใหญ่กว่า อะไรเงี้ย แล้วปรากฏว่ามีอยู่วันหนึ่ง มัน น้องเขามีความจำเป็นที่จะต้อง move มานอนที่ห้องเล็ก ห้องเนี้ย ห้องที่มีเตียง
อืม
แล้วปรากฏว่าในขณะที่น้องเขากำลังนอน กำลังจะหลับ เขาก็เห็นเป็นเงาอะเหมือนแวบไปแวบมา นั่นนู่นนี่ แล้วก็แบบ ได้ยินเสียงคนไอ อะไรอย่างเงี้ย ประมาณนั้น ก็เลยแบบ ไม่นอนดีกว่า แล้วพออยู่ข้างล่างบ้าน ใช่ไหมครับ ข้างบนมันเป็นไม้ปาเก้
อืม
มันก็ได้ยินเสียงคนเดินเหยียบไม้ปาเก้ไปมา อย่างเงี้ยครับ
ครับ
จน เขาก็ไปเล่าให้อาม่าฟัง อาม่าก็เลยเอาฮู้อะ ไปขอฮู้จากศาลเจ้าอะ มาแปะไว้ที่หัวเตียง
อ๋อ เข้าใจแล้วอืม
ครับ นั่นแหละครับ ก็เลยแบบ
ครับ
เป็นที่มาของเตียงสะกดวิญญาณ
อือแสดงว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านมือสองถูกไหม
ใช่ครับ ๆ
เออเพราะว่าดูจากเฟอร์นิเจอร์แล้วมันไม่น่าจะอยู่ในบ้านที่เป็นมือหนึ่ง
อะฮะ
อ๋อสุดท้ายแล้วก็ได้มาอยู่กับคุณตะนี่เอง
<chuckles> ใช่ ใช่ครับ
เฮ้ย
อืม ประมาณนั้น
คนอะไรจะไปนอนอย่างนั้นแล้วไอ้ถ้าเราไม่เห็นเราก็จะนึกจินตนาการไม่ออกมันน่าจะเป็นเออบ้านสวนที่มันอุดมสมบูรณ์ร่มรื่นนะฮะแต่ผมเนี่ยได้ดูรายการโดยบังเอิญวันนั้นน่ะ
<chuckles> ครับ
เอ่อดูจากข่าวสั้นๆไม่ได้ยาวแล้วเราเปิดไปเจอพอดีแล้วก็เห็นภาพกำลังขนเตียงเนี่ยขึ้นรถอ่าเขาถ่ายภาพบันทึกตั้งแต่ไปรับของมาแล้วก็ยาวไปถึงตรงนั้นใช่ไหม
ครับ อา ครับ
แล้วก็มีทีมงานไปนอนบนเตียงนั้น
อะฮะ
เออนั่นแหละนั่นแหละ
นั่นแหละครับ <chuckles>
โอ้โหขนลุกนะเออ
ก็ ก็นี่แหละครับ <chuckles>
อืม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 
ก็
อ้าวเออ
อะฮะ
โอเคโอเค
ก็ประมาณนี้ครับประมาณนี้ครับพี่
ครับครับครับ